You know I'm gonna get.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเอ้จะพาพวกเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลหรือว่าที่เราเรียกมันว่าค่า K นั่นเอง ค่า K หรือค่าคงที่สมดุลจะอยู่ในสมดุลเคมีบทที่ เก้า ของเคมีม ห้า ถ้าใครกำลังเตรียมตัวเรื่องนี้อยู่แล้วกำลังจะสอบต้องมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปเริ่มต้นที่เรื่องที่ครูเอ้จะเล่าให้ฟังวันนี้ค่าคงที่สมดุลหรือการคำนวณหาค่าคงที่สมดุล ก่อนที่เราจะคำนวณค่าคงที่สมดุลได้นะ อันดับแรกเราต้องดูสมการเคมีแบบนี้ให้เป็นก่อน จากนั้นเราต้องมาเขียนอัตราส่วนเพื่อที่จะหาค่า K แบบนี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะสามารถที่จะไปคำนวณค่า K ได้นั่นเอง ซึ่งอันดับแรกก่อนที่เราจะมาคำนวณหาค่า K ตรงนี้นะ เราต้องรู้ก่อนว่าค่า K หรือค่าคงที่สมดุลของเรา มันคืออัตราส่วนระหว่างใคร ระหว่างความเข้มข้นนะ เน้นย้ำแปดร้อยล้านดอกจันไว้เลยว่ามันคือความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้น ถ้าพูดง่ายๆ เอาความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์เป็นตัวตั้งค่ะ แล้วหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นนั่นเองแบบนี้ จากนั้นอย่าลืมยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าของสารแต่ละชนิดด้วย แล้วก็สารนั้นต้องอยู่ในสภาวะที่สมดุลแล้วเท่านั้น ค่า K คือค่าคงที่สมดุล ดังนั้น เวลาเราจะคำนวณความเข้มข้นของสาร เราก็ต้องคำนวณความเข้มข้นของสารที่อยู่ในภาวะสมดุลแล้ว ถ้ายังไม่สมดุลห้ามเอามาแทนค่าในสมการโดยเด็ดขาดโอเคนะคะ ดังนั้นเราจะมาคำนวณหาค่า K step แรกที่เราจะดูเราจะดูที่สมการเคมี สมการเคมีของเราเราต้องดูสถานะให้เป็นก่อน ในการคำนวณหาค่า K เราจะไม่คิดสถานะของแข็งแล้วก็สถานะของเหลว ของแข็งเราจะเห็นวงเล็บ S แบบนี้ค่ะ solid แล้วก็ของเหลวมันจะวงเล็บ L แบบนี้ค่ะ liquid เราจะไม่นำมาคิด ถ้าเราเจอเขาอยู่ในสมการเคมีสามารถตัดทิ้งได้ค่ะ ดังนั้นถ้าไม่คิด S ไม่คิด L คิดแค่ค่ะ คิดแค่สถานะแก๊สแล้วก็สถานะ aqueous หรือสถานะสารละลายนั่นเองค่ะ จากตรงนี้ค่ะ เวลาเราหาค่า K ค่า K จะหาได้จากอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ สารผลิตภัณฑ์เรามี สอง ตัวคือ C แล้วก็ D ดังนั้นก็จะเป็นความเข้มข้นของ C แล้วก็คูณด้วยความเข้มข้นของ D เพราะว่าเรามี สอง ตัวค่ะ จากนั้นหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเรามี สอง ตัวมี A แล้วก็ B ดังนั้นหารด้วยความเข้มข้นของ A แล้วก็หารด้วยความเข้มข้นของ B แล้วอย่าลืมยกยกกำลังสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของแต่ละสารด้วย เช่น A มีสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็น A เล็ก ดังนั้น A ก็ต้องยกกำลัง A เล็ก C มีสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็น C เป็น C เล็ก ก็ต้องยกกำลัง C เล็กด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยวครูเอ้ให้ ทริคคร่าวๆว่าเอาแบบนี้แล้วกัน ขวาตั้งค่ะ ขวาตั้ง ขวาคือฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งขวาค่ะ หารด้วยใคร หารด้วยซ้ายค่ะ ซ้ายคือฝั่งนี้ค่ะ ซ้ายคือฝั่งของสารตั้งต้น ขวาตั้งหารซ้าย แล้วอย่าลืมกำลังโมลค่ะ แล้วเราจะคิดสถานะแค่สถานะแก๊สและก็สถานะเอเคียสค่ะ ไม่คิดของเหลว แล้วก็ไม่คิดของแข็งนั่นเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวครูเอจะเล่าให้ฟัง ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่ามันข้างบนมันคือความเข้มข้น ข้างล่างมันก็คือความเข้มข้น ความเข้มข้นที่จะเอามาใช้ในการแทนค่าในค่า K เราจะใช้ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ โมลาร์คือ M ใหญ่แบบนี้ค่ะ โมลาร์มาจากไหน มาจากโมลต่อลิตรค่ะ หรือมาจากโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ความเข้มข้นนี้มาใช้ในการแทนค่า ดังนั้นข้างบนหน่วยเขาเป็นโมลาร์ ข้างล่างหน่วยเขาเป็นโมลาร์ โมลาร์ตัดโมลาร์จะทำให้ค่า K หรือค่าคงที่สมดุลของเราไม่มีหน่วยค่ะเพราะเวลาการคำนวณหาค่าคงที่สมดุลเราจะคำนวณจากค่า activity ของสารละลายเท่านั้น ซึ่งมันไม่มีหน่วยค่ะ จากตรงนี้เมื่อค่า K ผลที่ได้ออกมา มันจะทำให้เรารู้ว่าสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ของเราในปฏิกิริยานั้นมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าค่า K ของเรามากๆค่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าส่วน C กับ D ของเรามันจะมาก นั่นคือส่วนของสารผลิตภัณฑ์ของเราจะมาก ถ้าเมื่อไหร่ค่า K ของเรามันน้อยๆค่ะ เราจะรู้ว่าส่วน A และก็ B หรือส่วนที่เป็นสารตั้งต้นของเรามันจะมากนั่นเอง ดังนั้นเมื่อไหร่ค่า K มากๆ ผลิตภัณฑ์เกิดมาก จำแบบนี้ก็พอค่ะ โอเค เดี๋ยวครูเอจะพาพวกเราไปลองโจทย์ในการเขียนจากสมการเคมีแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นค่า K แบบนี้ค่ะ ไปเริ่มต้นที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเราสำรวจสถานะเขาก่อน สถานะผ่านไหม มี S ไหม มี L ไหม ถ้าไม่มี S ไม่มี L โอเคผ่าน สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นค่า K ได้ สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นในรูปของอัตราส่วนได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อแรกค่ะ แก๊ส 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 ผ่านทุกข้อเลยค่ะ ดังนั้นเขียนค่า K ได้ ค่า K มีค่าเท่ากับขวาตั้ง ขวาเราคือตรงนี้ค่ะ ขวามีสองตัวค่ะ มีความเข้มข้นของใครบ้าง มี ซี โอ ค่ะ แล้วก็ความเข้มข้นของแก๊สออกซิเจนค่ะ แล้วตัว ซี โอ นะ อย่าลืมว่า ซี โอ ของเรามีสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็นเลขสอง อย่าลืมยกกำลังสองด้วย แล้วก็ออกซิเจน แก๊สออกซิเจน สัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง ไม่ต้องยกกำลังก็ได้ พอยกกำลังหนึ่งค่าก็เท่าเดิม ทีนี้หารค่ะ ขวาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หารด้วยซ้ายค่ะ ซ้ายเราคือ ซี โอ ทู ซี โอ ทู อย่าลืมสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า ซี โอ ทู เป็นเลขสองใส่เลขสอง เรียบร้อยแล้ว มีแค่นี้เองเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ สำรวจสถานะก่อนสิสถานะอุ้ยเจอ L แล้วถ้าเจอ L ตัดทิ้งได้เลยค่ะไม่ต้องเอามาเขียนในอัตราส่วนค่า K นะคะดังนั้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเราเหลือแค่ตัวเดียวฝั่งซ้ายของเราเหลือสองตัวเขียนค่า K ได้เลยค่ะค่า K มีค่าเท่ากับขวาตั้งขวาเราคือ ซี โอ สัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งก็ไม่ต้องใส่ค่ะหารด้วยซ้ายค่ะซ้ายของเราคือใครบ้างเอ่ยซ้ายของเราคือ ซี โอ ทู ก็ใส่ ซี โอ ทู เข้าไปแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนเข้าไปค่ะ ต่อไป ยังไงต่อทีนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยข้อนี้ก็ไม่มีอะไรสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งทุกตัวก็ไม่ต้องยกกำลังนั่นเองค่ะต่อไปค่ะข้อต่อไปสำรวจสถานะปุ๊บมีตัวไม่ผ่านไหมมีแน่นอนเจอ S ค่ะดังนั้นไม่ต้องเอามาค่ะขวาตั้งค่ะค่า K ของเราขวามีสองตัวใช่ไหมเขียนไปเลยความเข้มข้นของ พี บี สองบวกค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ I ลบแบบนี้แล้วยกกำลังสองหารด้วยซ้ายค่ะซ้ายไม่มีถ้าไม่มีไม่เหลือแบบนี้ให้เป็นหารหนึ่งไปแบบนี้โอเค ต่อไปค่ะต่อไปมีใครที่สามารถตัดทิ้งได้ไหมไม่มีเลยทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายดังนั้นค่า K ของเราเขียนครบทุกตัว ค่าฝั่งขวาของเราขวาตั้ง หารด้วยซ้ายขวาครบแล้วหารด้วยซ้ายค่ะซ้ายมีสองตัวมี ซี โอ แล้วก็ เอ็น โอ สอง เรียบร้อยค่ะต่อไปข้อต่อไปสำรวจช่วยกันแก๊ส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 ผ่านทุกตัวเขียนได้ทุกตัวดังนั้นค่า K เท่ากับขวาตั้งขวาเราคือ ซี โอ ทู กับใครกับแก๊สไฮโดรเจนและก็หารด้วยซ้ายค่ะซ้ายเราคือ ซี โอ แล้วก็ เอช ทู โอ ครูคะ เอช ทู โอ เป็นของเหลว no no เอช ทู โอ ตรงนี้เขาเป็นแก๊สค่ะดูที่สถานะที่สมการเคมีให้มานะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะอย่างรวดเร็วมีใครตัดทิ้งได้บ้างนี่ไงเจอ S ตัดทิ้งค่ะดังนั้นค่า K ของเรามีค่าเท่ากับขวาต่างขวาเราคือ เอฟ อี เอฟ อี สามบวกค่ะสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนค่ะหารด้วยซ้ายค่ะซ้ายเราคือ เอฟ อี สองบวกค่ะปึ๊บแล้วก็ เอ จี บวกค่ะส่วน เอ จี ตรงนี้ไม่ต้องเอามาเพราะเขาเป็นสถานะ S นั่นเองต่อไปค่ะข้อสุดท้าย last one มีใครบ้างตัดทิ้งนี่ S นี่ L ตัดทิ้งอ่ะดังนั้นฝั่งขวาของเราไม่มีแล้วนะไม่มีให้เป็นหนึ่งค่ะหารด้วยซ้ายค่ะซ้ายเหลือตัวเดียวด้วยคือแก๊สออกซิเจนยกกำลังหนึ่งก็ไม่ต้องยกกำลังเรียบร้อยพวกเราลองไปฝึกทำบ่อยๆนะคะแล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวครูเอจะพาพวกเราไปเรียนรู้กันเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ